ออกไปหาความสุขกับงบไม่เกินหนึ่งใบเทา วันนี้เรานั่งรถไฟเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับหนึ่งปีมีแค่เพียงสามเดือนเท่านั้นเอง ตั๋วรถไฟต้องจองล่วงหน้านะครับ วันนี้ผมได้ตั๋วชั้นสามนะครับ รถไฟจะออกเดินทางจากสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ เวลาประมาณหกโมงนะครับ หกโมงแล้วก็ออกเดินทางกัน ระหว่างเดินทางผมก็แวะมาที่ตู้เสบียงนะครับ จัดข้าวหมูแดงไปหนึ่งกล่องนะครับ รสชาติดีมากเลย ระหว่างทางก็จะมีของมาขายด้วยนะครับ ระหว่างนั่งรถไฟนะครับ พี่ๆก็จะมีของที่ระลึกมาแจกให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะแนะนำทริปในวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ น่ารักกันทุกคนเลย และเราก็มาถึงจุดไฮไลท์กันแล้ว รถไฟลอยน้ำ วิวสวยมากนะครับ มุมนี้คนถ่ายรูปกันเยอะมากเลย แล้วเราก็ไปต่อนะครับ ที่สถานีต่อไปคือโคกสลุงนะ สถานีนี้เนี่ยของทานเยอะมากนะครับ รถไฟจอดให้ สามสิบ นาทีนะครับ ช็อปกันเพลินๆเลยครับผม หลังจากที่เราได้ของทานกันแล้วก็ไปสถานีต่อไปนะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ พอมาถึงนะครับ ผมก็ได้นั่งรถตู้นะครับ ไปที่บ้านไข่และไร่ซับประยูนนะครับ แค่ เจ็ดสิบ บาทเอง สายถ่ายรูปต้องไม่พลาดทั้งสองที่นี้นะครับ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย มีน้องๆน่ารักด้วยนะครับ มาให้อาหารกันได้ แบบนี้ถ่ายกันทั้งวันก็ไม่เบื่อ ถ้าใครไหวก็แบกชุดมาเปลี่ยนได้เลยนะ แล้วเวลาบ่ายสองผมก็กลับมาที่เขื่อนนะครับ ก็มาเดินเล่นนะครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปด้วย ระหว่างนี้ถ้าใครร้อนนะครับ ก็แวะไปรับแอร์เย็นๆที่พิพิธภัณฑ์ปลานะครับ ที่เขื่อนนะครับ แล้วพอบ่ายสามก็เดินมาที่สถานีรถไฟนะครับ เพื่อจะนั่งรถไฟกลับ ระหว่างที่รอนะครับ ก็ขอถ่ายรูปเล่นอีกสักหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็ถึงเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ รถไฟมาแล้ว ก็ถึงเวลาเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ทริปนี้ก็ยังไปได้ไม่หมดนะครับ มุมถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวผมต้องคงต้องกลับมาใหม่อีกรอบนึง วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย